ສະບາຍດີ ອ່າ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິມາແນະນຳວິທີການປົດ Gmail ອັນນີ້ຈະເປັນโทรศัพท์ Huawei เนาะ มันติด Gmail อยู่ ອ່າ ກ່ອນອື່ນໃຫ້ເຮົາເຊື່ອມຕໍ່ສັນຍານ Wi-Fi เนาะ ໃຫ້ເຊື່อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ก่อน ก่อนสิไปปลดอีเมล อ่า โทรศัพท์เครื่องนี้ต้องเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ให้ได้ก่อนเนาะ อ่า หลังจากเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ให้เรากดต่อไปเบิ่งเนาะ ອ່າ ມັນຈະມາຄ້າງอยู่หน้าอีเมลเนาะ มันจะมาค้างอยู่หน้านี้ ອ່າ ເຮົາໃສ່อีเมลก็ เซอก็เซอบ่ได้เนาะนี่เนาะ เซอแต่ก็กด กดไปก็บ่ได้เนาะ ถือว่าเซออีเมลก็บ่ผ่านเนาะ มีแต่เรากดกลับอย่างเดียว อ่า ให้สังเกตเบิ่ง Wi-Fi เนาะ ถ้ามันปิดก็ให้เปิด แล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณ ให้มันคืนสัญญาณ Wi-Fi อยู่เนาะ ให้เรากดมาหน้าทำอิฐก่อน ອ່າ ດຽວເຂົ້าโหมดโทรฉุกเฉิน โทรฉุกเฉินนี่เนาะ เดี๋ยวกดเบอร์โทรฉุกเฉินเสือ หนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวกดโทรออก หลังจากนั้นกดรายชื่อผู้ติดต่อเนาะ กดรายชื่อผู้ติดต่อ ອ່າ ถ้าว่าเบอร์ของเรามันมี ອ່າ เราได้เซฟรายชื่อผู้ติดต่อมันจะขึ้นมาโชว์อยู่นี่เนาะ ถ้าว่ายังบ่มีรายชื่อผู้ติดต่อก็สามารถ อ่า เซฟเบอร์โทร เซฟเบอร์โทรของเราใส่ได้เนาะ เพื่อว่าเราจะส่งข้อความไปหาเบอร์โทรนั้นเนาะ ອ່າ ມັນຈະເປັນເບີໂທໃນນີ້ເນາະ มันจิมันจะมีรายชื่อนี่เนาะ เรากดเชื่อแตะเชื่อเบอร์โทรแล้วก็กดเชื่อรูปข้อความนี่เนาะ อ่าให้แตะเชื่อเบอร์โทรผู้ใดผู้หนึ่งก็กดอ่าส่งข้อความเนาะ กดส่งข้อความ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์เชื่ออยู่บ่อนนี้เนาะ พิมพ์เว็บไซต์ google ดอท คอม ใส่ก็ได้เนาะ google ดอท คอม แล้วก็กดส่งเลย แล้วก็ไปกดเสิร์ชแถวที่แถวที่เราส่งเมื่อกี้หั้นเนาะ แล้วก็เปิด ยู อาร์ แอล แล้วมันจะเข้ามาหน้าเบราว์เซอร์ แล้วมาพิมพ์เสิร์ชช่องค้นหานี่เนาะ เขียนว่า mobile กดตามเลยก็ได้เนาะ T E A M เอาพิมพ์ตามนี้เลยเนาะ แล้วกดค้นหา เดี๋ยวเรามาโหลดสองไฟล์นี้เนาะ สองไฟล์นี้ เราไปโหลดตัวทำอิฐก่อน กดรูปลูกศรนี่เนาะ กดโอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยเนาะ มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ หลังจากโหลดสำเร็จแล้วก็กดเปิดเลยเนาะ แล้วก็ติดตั้งเลย กด Open เลยเนาะ กดเลย แล้วกดติดตั้งเลยบัดนี้ มันจะบอกไปที่การตั้งค่าเนาะ อ่า แล้วก็ไปเปิดที่ว่าแอปที่แหล่งข้อมูลที่ว่าบ่รู้จักเนาะ กดเปิดแล้วกดตกลงแล้วกดกลับไปเนาะ กดกลับออก แล้วก็ติดตั้งอีก กดติดตั้งอีก อ่า กดยอมรับ อ่า กดแล้วแล้วเนาะ มันจะเปิดบ่หลายเนาะแอปตัวนี้ เดี๋ยวเราไปโหลดเอาไฟล์ตัวที่สองเนาะ อ่าไปโหลดตัวที่สองนี้มาเนาะ กดตกลงได้ มันกำลังดาวน์โหลดอยู่เนาะ อ่ามันโหลดแล้วก็กด Open เลย แล้วก็กดติดตั้งเนาะ มันจะขึ้นอยู่เทิงนี้เนาะ กดติดตั้งเลย ตัว เอฟ อาร์ พี Bypass เนาะตัวนี้ กดติดตั้งสำเร็จแล้วก็กดเปิดเลยเนาะ กดเปิดเลยตัวนี้นะ แล้วก็กดสามจ้ำอยู่เทิงหน้าจอนี่เนาะ แล้วก็กดเสื้อแถวนี้เลย แถวหนังสือนี่เลย แล้วก็กดตกลงไป อ่าหน้านี้เราจะเซอร์อีเมลอะไรปกติเนาะเราเซอร์เราเซอร์อีเมลไปเลยเนาะ เซอร์อีเมลของเราที่ว่าเราใส่อยู่ในเครื่องที่ปกติหั้นเนาะ อีเมลที่ว่าเราจื่อรหัสเนาะ อันนี้เราเอามาเซอร์ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราจังไปลบตามหลังออกก็ได้เนาะ อ่าวันนี้ก็มาป้อนรหัสผ่านของอีเมลเนาะ หลังจากป้อนรหัสผ่านสำเร็จแล้วก็กดต่อไปเลย แล้วก็รอท่าเบิดนึงเนาะ อ่าสำเร็จแล้วเฮอรีสตาร์ทเครื่องคืนมือ รีสตาร์ทเครื่องคืนเบิ่ง บัดนี้เราเบิ่งเนาะว่ามันสิติด Gmail คือเก่าบ่เรากดเรากดต่อไปเบิ่งเนาะ ให้เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi คือเก่าเนาะ เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เนาะ ถ้าบ่เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นี่ก็กดกดต่อไปบ่ได้เนาะ อ่ากด next ไปกด next ไปเบิ่งเนาะ อ่าหลายแล้วเนาะ มันบ่ติด มันบ่ติด Gmail แล้วเนาะ อ่าสำเร็จแล้ว อ่าเรียบร้อยเนาะ ง่ายๆเนาะวิธีนี้ บ่ท่าได้ซื้อคอมก็ได้